ไม่มีประเทศเผด็จการที่ไหนนะที่จะนำพาสังคมไปสู่ความรุ่งเรืองหรือความสงบสุขได้มีแต่สงครามความขัดแย้งทั้งนั้น ไอ้นั่นก็คือจุดจบของเผด็จการ แล้วก็เป็นจุดจบของสังคมด้วยถ้าสังคมเป็นเผด็จการหรืออำนาจนิยมมาก ก็จะมีแนวโน้มที่จะถ่วงรั้ง ความเจริญในทุกด้านถ่วงรั้งสวัสดิการในต่างๆในทุกอำนาจที่เป็นทางการ เราอาจจะเห็นว่าเขาไม่เสีย แต่อำนาจความชอบธรรม เขาเสีย จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ในลักษณะที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น นะแล้วก็สถาบันต่างๆเป็นสถาบันภายใต้ระบอบประชาธิปไตย แล้วก็ประชาชนก็จะมีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างกระตือรือร้นสิ่งไหนที่รัฐทำไม่ถูกต้องก็จะถูกตั้งคำถาม จากประชาชนโดยใช้กลไกทางสังคม แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าไอ้กลไกทางสังคมเนี่ยก็จะขยายไปเรื่อยๆทีนี้พอกลไกทางสังคมขยายมากเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดพลังที่จะไปขับเคลื่อนกลไกที่เป็นทางการมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกติกาในลักษณะที่อาจจะมีการทำให้ดุลอำนาจเนี่ยมันไม่ เสียสมดุลอย่างในปัจจุบัน ก็เป็นการต่อสู้ที่ยืดเยื้อนะแล้วก็เป็นการต่อสู้ในเรื่องของความคิดความเชื่ออุดมการณ์ซึ่งลักษณะนี้เนี่ยมันก็อยู่ในสภาวะของการถ้าในแง่ของการสู้รบเนี่ยก็คือเป็นการภาวะการยันกัน คือยังไม่มีฝ่ายไหนชนะเด็ดขาดหรือว่าแพ้เด็ดขาด ความรุนแรงมันก็เกิดขึ้นใน บางครั้งบางคราวซึ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประกาศภาวะฉุกเฉินในช่วงแรกๆแล้วก็มีการจับกุม แกนนำไป แล้วก็แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถที่ทำให้ กลุ่มราษฎรเนี่ยยุติการชุมนุมได้เขาก็ยังมีการชุมนุมตลอด แล้ว ก็เลยต้อง มีมาตรการที่คลี่คลายหรือบรรเทา ลงไปไม่สามารถใช้มาตรการที่เข้มข้น ในการจัดการกับผู้ชุมนุมได้แม้ว่าอาจจะมีมวลชนที่สนับสนุนรัฐบาลบางส่วนพยายามเรียกร้องแต่ว่าพอ รัฐบาลตั้งท่าว่าจะใช้ความรุนแรงไม่ว่าในเชิงกฎหมายก็ดีหรือว่าการปราบ การสลายการชุมนุม ก็ดีโดยใช้เครื่องฉีดน้ำบ้างแก๊สน้ำตาบ้างก็จะเกิดปฏิกิริยาตอบโต้กลับ ที่ อาจจะเข้มข้นยิ่งขึ้นจากฝ่ายผู้ชุมนุมแล้วก็จากแนวร่วมต่างๆของฝ่ายที่ชุมนุมเพราะงั้นเนี่ยรัฐบาลก็คงจะพยายามที่จะหา ทางดำเนินการ ที่ก็หลักๆก็คงจะใช้เรื่องกฎหมายแล้วก็อย่างล่าสุดเนี่ยก็เพิ่มความเข้มข้นเพิ่มมาตรา 112 เข้าไป ในการจัดการกับแกนนำผู้ชุมนุม ซึ่งไอ้กรณีแบบนี้เนี่ยถ้าถามว่า ผู้ชุมนุมเหล่านี้เนี่ย โดยเฉพาะแกนนำเขากังวลไหมก็คงอาจจะไม่กังวลมากเท่าไหร่เพราะว่าตัวเองก็ เข้าไปถูก ตัดสินไม่ใช่ถูกตัดสินดีนะยังไม่ตัดสินก็ถูกจับแล้วก็ ไม่ให้ประกันอยู่หลายครั้งหลายคราว แล้วก็มาตรา 112 นั้นเนี่ย เมื่อถูกนำมาใช้มันก็ อาจจะส่งผลกระทบกับตัวรัฐบาลเองด้วยเพราะว่าอาจจะถูกมองจาก ต่างชาติหรือว่าสากลเนี่ยในทางที่ เป็นผลในเชิงลบสักหน่อยนะเพราะว่ามาตรการนี้เนี่ยหลายประเทศเขาก็ไม่ยอมรับนะ กฎหมายมาตรา 112 แบบนี้นะครับก็เขาถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนแต่ว่าในประเทศไทยก็ยุติการใช้มาแล้วระยะหนึ่งแต่เมื่อนำมาใช้เนี่ยก็คงเข้าใจว่า มาจากเนื้อหาของการปราศัยของกลุ่มราษฎรซึ่งก็จะมีการปราศัยที่วิพากษ์วิจารณ์สถาบันอย่างเข้มข้น ในการจัดชุมนุมทุกครั้ง แล้วก็เราก็จะเห็นได้ว่า ลักษณะชุมนุมของเขาเนี่ยก็หลักๆเนี่ยก็มุ่งไปที่พลเอกประยุทธ์ในการขับไล่ออกไปประเด็นนี้ก็ยังต่อเนื่องอยู่แต่ว่าพลเอกประยุทธ์ ก็ยังไม่ออกสักทีนะก็ยังอยู่ต่อ แต่ในขณะเดียวกัน ด้านหนึ่งเนี่ยก็มุ่งหวังให้เกิดการปฏิรูปสถาบัน นั้นในการปราศัยของเขาเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมาย2ประการนี้เนี่ย ก็จะเน้นในเรื่องของ2ประเด็นนี้เป็นหลัก ส่วนเรื่องรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยในปัจจุบันก็อาจจะได้รับการตอบรับระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็ยังมีการต่อสู้ที่ยืดเยื้อ พอสมควรแล้วก็ลักษณะของการเคลื่อนไหวของผู้ชุมนุมเนี่ยถ้าผมมองเป็นแพทเทิร์นเนี่ยมันมีลักษณะของการเป็น wave เป็นคลื่น นะก็คือมันมีบางช่วงที่อาจจะขึ้น มีสถานการณ์ บางครั้งก็อาจจะลงหมายถึงในแง่ของจำนวน คนเข้าร่วมในแต่ละครั้งเพราะว่าการชุมนุมเนี่ยเขาก็ชุมนุมค่อนข้างจะบ่อย ในช่วงแรกก็ชุมนุมเกือบทุกวันถัดมาก็อาจจะเว้นระยะอาทิตย์ละครั้งสองครั้งแล้วก็มีการชุมนุมย่อย แล้วก็ผสมผสานกับการเคลื่อนไหวในระดับของนักเรียน ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่ท้าทาย ความคิดแบบอำนาจนิยมในโรงเรียนซึ่งไอ้ความคิดแบบอำนาจนิยมนี้เนี่ย มันก็ เป็นความคิดหลักในสังคมไทยอย่างหนึ่งแล้วมันถูกหล่อหลอมมาจากระบบโรงเรียน เพราะฉะนั้นเมื่อเด็กท้าทายโดยใช้สัญลักษณ์อย่างเช่นการประท้วงโดยการแต่งชุด ไพรเวทเนี่ย ก็อันนั้นก็เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในการต่อต้านอำนาจนิยมในโรงเรียนอย่างนี้ก็ผสมผสานกัน แล้วก็ในขณะเดียวกัน ในการชุมนุมแต่ละครั้งมันก็จะมีความหลากหลายหลายประเด็นคือในภายใต้ ร่ม ของประเด็นใหญ่3ประเด็นข้างในเนี่ยมันจะมีประเด็นปลีกย่อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหลากหลายทางเพศความเท่าเทียม ในเรื่องของทางเพศหรือว่าชนกลุ่มน้อยหรืออะไรต่างๆก็จะมีการนำเสนอประเด็นเหล่านี้ออกมาสู่สังคมเป็นระยะระยะ เพราะงั้นเนี่ยไอ้ลักษณะของพลวัต ของการเคลื่อนไหวของกลุ่มราษฎรเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้แล้วก็รัฐบาลก็ใช้มาตรการในการตอบโต้หลักๆตอนนี้ก็มีอยู่2อย่างแหละก็คือใช้การสลายเป็นครั้งคราวแล้วก็ใช้มาตรการทางกฎหมาย คือการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ย ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงของ การก่อตัวของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมซึ่งอันนี้ที่จริงเนี่ยมันก็อาจจะสืบเนื่องมาจากการเลือกตั้งปี 62 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็จะมีการพยายามสร้างการเปลี่ยนแปลงโดยผ่าน พรรคการเมืองก็คือพรรคอนาคตใหม่ซึ่งในปัจจุบันก็ถูกยุบไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็ยังมีพรรคก้าวไกลอยู่แต่ว่าพลังก็อาจจะไม่เหมือนเดิม อันนั้นเนี่ยก็เป็นครั้งแรกที่เยาวชนคนหนุ่มสาวหรือว่าชนชั้นกลางจำนวนหนึ่งในสังคมที่มีความคิด เป็นเสรีนิยมประชาธิปไตยก็พยายามที่แสดงออกการเปลี่ยนแปลงความต้องการการเปลี่ยนแปลงของตนเองผ่านระบบการเลือกตั้งแล้วก็ไปเลือกพรรคอนาคตใหม่ ซึ่งนำเสนอคอนเซ็ปต์หรือไอเดียของการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนกว่าพรรคการเมืองอื่นๆทีนี้เนี่ยพอกระแสการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นเนี่ยมันก็ดำเนินไปในกระบวนการรัฐสภาแล้วมันก็ถูกกัดกร่อนจากกลุ่มอนุรักษ์นิยมเก่าที่มีความกังวลแล้วก็หวาดกลัวต่อการเปลี่ยนแปลงก็เลยใช้กลไกรัฐ ซึ่งที่ยึดมาตั้งแต่ปี 2557 แล้วก็การแปลงรูปเปลี่ยนร่างเป็นหลายสถาบันทางการเมืองแล้วก็ใช้กลไกเหล่านั้นเนี่ยในการที่จะ บั่นทอน พลังหรือว่าตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงนี้ ทีนี้เนี่ย รูปแบบการแสดงออกของการเปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าอาจจะบางส่วนก็อาจจะถูกยับยั้งแต่ว่าตัวกระแสของการเปลี่ยนแปลงกระแสความคิดเนี่ย มันไม่หยุดมันขยายต่อ ไปเรื่อยๆมันก็แสดงออกมาในรูปแบบของการชุมนุมประท้วง อย่างที่เราเห็น ในช่วงระยะเกือบ6 เดือนที่ผ่านมาของช่วงครึ่งหลังของปีนี้ก็มีการชุมนุมประท้วงเป็นระยะระยะ จากรั้วมหาวิทยาลัยและขยายไปสู่ท้องถนน แล้วก็สภาพเช่นนี้เนี่ยกระแสของความคิดแบบนี้เนี่ยก็แน่นอนว่า มันไม่ได้ถูกยับยั้งหรือไม่สามารถที่จะสกัดกั้นกระแสความคิดแบบนี้ได้ในศตวรรษที่ 21 นะครับแล้วด้วย ยิ่งถ้าหากว่ามี อะไรเทคโนโลยี สื่อสังคมออนไลน์มากๆเนี่ยคนรับรู้ข้อมูลข่าวสารก็จะมากขึ้น คือในกระบวนการการเคลื่อนไหวแต่ละครั้ง มันก็จะมีข้อมูลข่าวสารออกมาแล้วก็มันก็จะมีประเด็นที่ทำให้คนสนใจ มีบางประเด็นที่ถูกตั้งคำถามแล้วคนเข้าไปสืบค้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็มีมากขึ้นแล้วก็กระจายออกไปยังกลุ่ม ที่หลากหลายกลุ่มในสังคมไทยแต่ในขณะเดียวกันเราก็จะเห็นได้ว่าพลังของกลุ่มอนุรักษ์นิยมจารีตเนี่ย ก็เริ่มที่จะมีการผนึกตัว ที่เป็นรูปเป็นร่างชัดในระดับมวลชนมากขึ้นเพราะปกติเนี่ยพลังนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเขาเป็นพลังหลักในการคุมอำนาจรัฐเนี่ยถ้าในสถานการณ์ปกติเขาก็จะใช้ผ่านกลไกรัฐที่เป็นทางการ แต่เมื่อมีการท้าทายจากมวลชน ที่ชุมนุมกันบนท้องถนนบ้างในโลกออนไลน์บ้างก็เลยต้องมีการพยายามที่จะดำเนินการ ในการตอบโต้ผ่านกระบวนการการจัดตั้งมวลชนด้วยและก็ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เพียงแต่ว่าพลังจารีตเนี่ยจุดแข็งของเขาเนี่ยมันอยู่ที่สถาบันทางการเมืองที่เป็นทางการแต่ว่าจุดอ่อนมากๆตอนนี้ก็คือในสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยเป็นจุดอ่อน ซึ่งไม่สามารถที่จะ สู้กับบรรดาคนรุ่นใหม่ ซึ่งมีทักษะในเรื่องข้อมูลข่าวสารและคนรุ่นใหม่เกือบทั้งหมดเนี่ยก็มีลักษณะที่เป็นแบบเสรีนิยม ประชาธิปไตยเนี่ยค่อนข้างจะสูง ส่วนการเมืองในท้องถนนนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่าทางกลุ่มอนุรักษ์แบบจารีตเนี่ยเขาก็เคยมีประสบการณ์การจัดการชุมนุมมาก่อนแต่ว่าการชุมนุมลักษณะนั้นก็เป็นการชุมนุมในแบบดั้งเดิมแบบแผนเก่าปักหลักพักค้าง หรืออะไรต่างๆแต่การชุมนุมรอบใหม่เนี่ยก็เป็นการชุมนุมที่ลักษณะของการเป็นคลื่นอย่างที่ว่ามีการก่อตัวแล้วก็สาหลายแล้วก็ก่อตัวไปเรื่อยๆเพราะมันจะมีโมเมนตัมมีพลังในการหนุนเนี่ยมันค่อนข้างสูงก็ มันมีแก่นอยู่ ระดับหนึ่งแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีคนที่จะมา เข้าร่วม เป็นจำนวนมากที่เกาะเกี่ยวกันในแต่ละระยะของการชุมนุม ถ้าในแง่ของ อำนาจที่เป็นทางการ เราอาจจะเห็นว่าเขาไม่เสีย แต่อำนาจความชอบธรรม เขาเสีย เพราะงั้นเนี่ยมันจะมีสองอำนาจที่ เหลื่อมล้ำกันอยู่อำนาจหน้าที่ที่เป็นทางการที่เราเรียกว่า authority เขายังมีอยู่ สามารถที่จะใช้กฎหมายและก็บังคับกำหนดทิศทาง อะไรต่างๆทางการเมืองได้ แต่อำนาจชอบธรรมหรือว่า legitimacy เนี่ยลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆ เพราะงั้นเนี่ย มันก็ทำให้ สองอำนาจเนี่ยปกติมันควรจะไปคู่กัน ระหว่างอำนาจหน้าที่ที่เป็นทางการกับอำนาจความชอบธรรมเนี่ย แต่ปัจจุบันเนี่ยมันออกมาในลักษณะอันหนึ่งยังคงอยู่แบบเดิมแต่อีกอันหนึ่งเนี่ยต่ำลงไปเรื่อยๆแล้ว เมื่อสองอันนี้ไม่สมดุลกันเนี่ย อันนั้นแหละคือความขัดแย้งในสังคม แล้วก็มันก็จะขยายตัวไปเรื่อยๆ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ในลักษณะที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น นะแล้วก็สถาบันต่างๆเป็นสถาบันภายใต้ระบอบประชาธิปไตย แล้วก็ประชาชนก็จะมีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างกระตือรือร้นสิ่งไหนที่รัฐทำไม่ถูกต้องก็จะถูกตั้งคำถาม จากประชาชนโดยใช้กลไกทางสังคม แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าไอ้กลไกทางสังคมเนี่ยก็จะขยายไปเรื่อยๆทีนี้พอกลไกทางสังคมขยายมากเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดพลังที่จะไปขับเคลื่อนกลไกที่เป็นทางการมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกติกาในลักษณะที่อาจจะมีการทำให้ดุลอำนาจเนี่ยมันไม่ เสียสมดุลอย่างในปัจจุบันอาจจะทำให้ดุลอำนาจของกลุ่มต่างๆในสังคมเนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากขึ้นและทำให้หลายฝ่ายเนี่ยก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ แล้วก็ ไอ้กลไก สถาบันทางการเมืองที่เป็นทางการเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ให้ประชาชนกลุ่มต่างๆเนี่ย เข้ามาเป็นผู้กระทำหรือว่า actor เนี่ยมากขึ้น อันนั้นคือสิ่งที่ผมมองคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในช่วง 2-3 ปีข้างหน้า